สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พบกับพวกเรา3คนเหมือนเดิมนะคะ ตั้งตาค่ะ
ค่ะ เดียวครับ
โบค่ะ
ค่ะ วันนี้นะคะ เป็นสัปดาห์ที่เท่าไหร่
สิบ
ที่เท่าไหร่ เรียนมาเนี่ย สัปดาห์ที่เท่าไหร่แล้ว
16ป่ะ
16
สัปดาห์ที่16นะคะ ตอนนี้เราก็เหลืออีก1สัปดาห์ในการเรียนและ1 สัปดาห์ในการสอบ
สี่สัปดาห์ใช่ สี่สอบ
เป็นยังไงกันบ้างคะช่วงนี้
ก็
งานท่วมหัว
เหลือ
อ่า
เลยนะยังไม่ทำสักงานเลย
ก็ฝากไว้นะคะจากพี่ๆปี3นะคะ ฝากไว้กับให้ถึงน้องๆ ว่าอย่าดองงาน
อืม
สัปดาห์สุดท้ายมันหนักมาก นี่แทบจะไม่ได้นอนนะคะ
เออ ช่วงนี้ก็เป็นหวัดเนาะเยอะ
ช่วงนี้
อากาศแปรปรวนนะครับ
ช่วงนี้ก็ลีโอเป็นหวัดนะคะ
เป็นหวัดนะครับรักษาดูแลตัวเองด้วยนะคะ
เอามาให้เพื่อนในกลุ่มด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
อ่ะอ่ะไม่เป็นไรค่ะ
เป็นหวัด แต่ไม่ได้เป็นโควิดใช่ไหมคะ
ค่ะ ไม่ได้เป็นค่ะตรวจแล้วค่ะ
ตรวจแล้ว โอเคก็ได้อยู่นะคะ
โล่งใจ
เพราะว่า3คนนี้ก็ติดกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หวัด
<laughs>
ก็มาจากหนึ่งเลยก็คือสภาพอากาศเนาะ
ใช่ฝน
ช่วงนี้ที่วนพายุเข้า
อืม
ตกตลอด ตกไม่พักเลย แล้ว เรื่องงานนี่เครียดกันไหมคะ
งานก็เครียดนิดๆนะครับ
เครียดด้วยเหรอ
ไม่นิด ไม่นิดอ่ะ
นิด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 
ถามว่ายากไหม
ยาก
ก็ยาก
เอาจริงๆมันก็ไม่ได้ยากหรอก แต่ เรา มันไม่ได้ยากเกินความสามารถของเราถูกไหม แต่เรา ไม่ทำแค่นั้นเอง ถ้าเราทำมันก็ไม่ได้ยาก
ถ้าทำมันก็เสร็จไปนานแล้ว
เออ
เอาจริงๆงานมันก็ไม่ได้เยอะเลยนะที่เราเรียนกันมา
อืม
ใช่ไหม
ไม่กี่วิชา
แค่มันมาเยอะตอนท้าย เพราะว่าถ้าเราทำตั้งแต่ต้นมันจะไม่เยอะเลย
ดองมาเรื่อย
แต่เราดองมาเรื่อยๆมันก็เลยมาเยอะนะคะอันนี้ก็เป็น
ๆชอบของดอง
เรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นความโรคจิตของพวกเราสามคนนิดนึง
<laughs>
งานง่ายๆสบายๆค่อยๆทำไม่ชอบ
จะมาเร่งเร่งตอนท้าย
ชอบแบบเป็นซอมบี้ไม่ได้นอนอะไรแบบนี้
ชอบมาปั่นเอาตอนจะปิดเทอมแล้วนะตอนจะสอบ
ใช่
ก็ ขอถามนิดนึง ในฐานะที่เราอยู่ปี3กันแหละจบปี3ก็คือต้องหาที่ไป
อืม เตรียมงานเออ
ไม่ทำงานก็เรียนต่อ
จะต่อ ใช่
เอาถามลีโอก่อนเลยว่าลีโอจบปี3ไปเนี่ย คิดไว้ว่าจะทำอะไร
โอ้ยังไม่ได้คิดเลยนะครับ
ต้องคิดแล้ว
ว่าจะ
คิดตอนนี้แล้วก็บอกตอ้นนี้เลย
ปีสามแล วต้องคิดแล้ว
คิดเหรอต้องคิดแล้วเหรอ
ปี3จบ อ่ะ
เออ
จบนี้ไปทำอะไรก่อน อันดับแรก
น่าจะ ปีนี้เหรอจบ
ใช่
ไม่รู้ว่าจะน่าจะเรียนต่อ
อ่ะโบ <laughs> เรียนจบปีแล้วโบจะทำอะไร
จบปีสามอ่ะจริงจริงจริงๆนะแรกๆเลยอ่ะว่าจริงๆอยากเป็นนางรำ
อ๋อ จะไปเล่า
ใช่
ไม่ได้
ไม่จริงๆมันแข็งหมดแล้วจริงๆนะว่า
ขอดู ดูนางรำ
จริ ริงๆนะว่าจะเป็นนางรำตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วแต่มาเสียคนตอนอยู่มสองคือช่วงนั้นติดเพื่อน
อืม
อ๋อ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคืออยากเปิดคาเฟ่เล็กๆของตัวเอง
โอ้ติดเพื่อน เออ
อ๋อเปิดคาเฟ่น่าจะเจ๊งถ้าเปิดคาเฟ่ก็น่าจะเจ๊งเพราะว่า
นั่นแหละ
<laughs>
เพื่อนไป
เพราะเพื่อน
ไม่ก็ เออก็คิดไว้เฉยๆเฉยๆนะ
เออ อันนี้ คิดไว้
เฉย
ใช่
เอาแค่ความคิดไว้ก่อนนะยังไม่เอาปัจจุบันนะงั้นเดี๋ยวของเราก่อนที่เราเรียนจบแล้วเราคิดไว้ก็คือเรียนจบแล้วคิดไว้ก็คือว่าตอนแรกคิดว่าจะไปทำงานเพราะว่าด้วยความที่แบบ อยู่คนเดียวอ่ะแล้วมันใช้ชีวิตคนเดียวมาใช่ไหม
ๆอืม
มันก็แบบชอบอะไรที่มันต้องไปแบบเผชิญโลกภายนอกนะแม่
ผจญภัย
เออชอบอะไรแบบนี้ก็เลยคิดว่าจบปวชจะไปทำงานตอนแรกเลยนะที่เข้ามาปีหนึ่งอ่ะ
อ่า อ่า
แล้วก็ คือแล้วพอมาถึงปัจจุบันตอนนี้คือรู้แล้วว่า
อืม
ถ้าทำจริงๆอ่ะมันทำได้แต่ความเสี่ยงมันสูง
อืม อืม
เออส่วนมากก็ คือหางานได้ไหมวุฒิปวชแน่ๆแหละมันได้แต่ว่าเปอร์เซ็นต์อ่ะคือมันน้อย
มันได้ น้อยใช่
เออ แล้วก็ ยังไงอ่ะ ก็เลยคิดว่าไอ้ความคิดเนี้ยที่ว่าจบไปปวชอ่ะจบไปจะไปทำงานเลยอ่ะก็คือพักไปก่อน
ก็พัก
เออแล้วลีโอเรียนต่อใช่ไหม
อ่าคิดว่าจะเรียนต่อ
เราเรียนอะไรต่อ
เรียนอะไรต่อ
อ่าโบโบเรียนอะไรต่อให้
<laughs>
ก็ต่อ
ลีโอคิดไปก่อน
ก็ต่อคอมเหมือนเดิมนี่แหละ
น่าจะต่อเออใช่น่าจะต่อคอมเหมือนเดิม
ต่อคอมต่อสายไฟ
ใช่
แต่อะไร
ไม่ใช่ ต่อคอมก็คือต่อคอมพิวเตอร์ธุรกิจ
ต่อคอม ต่ออ่าใช่ต่อ
ใช่ต่อสาขาเดิมนี่แหละต่อแผนก
เออ
ต่อสาขาเดิมใช่ครับ
เดิมนี่แหละ
ต่อสาขาเดิมก็คือต่อปวสเดิม
อือฮึ ใช
แล้วคิดหรือยังว่าแบบอยากจะเรียนธรรมดาหรือว่าเรียนแบบทวี
่
เอาแบบธรรมดาดีกว่า
อันนี้ ธรรมดาดีกว่า
ทำไมอ่ะ
ไทวิทเหรอ
ทำไม เดี๋ยว เรียวเราเออเริ่มเลยนะคะช่วงนี้ก็เดี๋ยวฟังจากโบก่อนว่าทำไมโบถึงอยากจะเรียนต่อระบบธรรมดา
ต้องดีลิทแล้ว
ของปวสแผนกคอมอ่ะ โอเค งั้นมางั้นคิดไปก่อนนะสองคนเดี๋ยวเราพูดก่อน เราก็อยากจะเรียนเหมือนกันต่อเหมือนกันเลยต่อปวสสาขาเดิมเพราะว่าไหนๆเราก็มาทางนี้แล้วอ่ะ
อ่า
เราก็อยากจะ เราก็อยากจะเออยังไงอะไปมันสุดนะแม่เออเพราะว่า
อ่าใช่ใช่ใช่
ช่วงนี้ไม่ใช่ช่วงนี้สมัยก่อนอะแต่ก่อนอะทำอะไรอะมันไม่สุดเลยแบบจะทำสมมติเราเล่นดนตรีใช่ไหมเราเล่นดนตรีไปแล้วเราเล่นได้ครึ่งทางปุ๊บเราก็ต้องหยุดไป
สมัยก่อน อืม อ่าฮะ อืม
มันไม่สุดสักทีก็เลยคิดว่าครั้งเนี้ยในเมื่อแบบ ด้วยที่เราก็โตขึ้นแล้วเนาะเราก็อยากจะทำอะไรให้มันสุดก็เลยคิดว่าจะต่อสาขานี้ไปจนจบปวสเลย
อือฮึ ใช่ อ่า
ส่วนจะต่อระบบไหนก็คิดว่าต่อ
ค่อย
ธรรมดา
ธรรมดา
ต้องตาเราอะเราคิดว่า
เราอ่ะต้องธรรมดาเราอ่ะ
<laughs> เราคิดว่าเราจะต่อธรรมดาเพราะว่า หนึ่งเลยก็คือเรามีภาระที่ต้องดูแลก็คือเรามีลูก
แมว
แมว <laughs> เรามีลูกแมวแล้วเราต้องดูแลเขาเราต้องเลี้ยงเขาใช่ถ้าเราเรียนถ้าเราแบบไประบบทวิใช่ไหมเรียน1
คนภาระเยอะ
ปีฝึกงาน1 ปีเราก็จะไม่ได้
อือหือ ค่อยมีเวลาไม่ค่อยมีเวลา
ดูแล เราก็จะไม่ได้ดูแลน้องแมวเราก็เลยเลือกตรงระบบธรรมดา
กลัวแมวอดตายใช่ไหม
เออ เราอดได้แมวอดไม่ได้อันนี้คือคติประจำใจ
ของคนเลี้ยง
แล้วเหตุผลที่เรียนระบบ
คนเลี้ยงแมวก็คงจะเข้าใจนะทีนี้นะคะ
แล้วเหตุผลที่ลีโอเรียนระบบธรรมดาเพราะอะไรคะ
เหตุผลเหรอก็
ใช่มันต้องมีเหตุผล
ไม่มีเหตุผลนะอยากเรียนเฉย
เขา
โอเคแตกไปเลยนะคะ เหตุผลของลีโอแตกไปเลยนะคะฟังเหตุผลของโบต่อค่ะ
ๆอยากเรียนเฉย
ที่อยากเรียนแบบระบบธรรมดาคือถ้าเรียนแบบทวิเผื่อมันได้ไปฝึกงานอยู่ที่อื่นไงก็ไม่ได้อยู่กับแม่เนาะห่วงแกว่าแกจะอยู่ยังไง
ๆเออแม่อยู่คนเดียวอ่ะ
ใช
อ๋อเป็นคนรัก
เอ่อ
ใช
แม่ห่ว่งแม่
รักแม่
ก็นะนะ
ถึงจะตีกับแม่บ่อยก็เถอะนะ
<laughs>
ล่าสุดเห็นทะเลาะกัน
ใช่เมื่อเช้านี่แหละ
แต่ก็ยังรักแม่เหมือนเดิมเออถึงทะเลาะก็ยังรักเหมือนเดิมเพราะว่าต้องขอเงินนะคะ
ใช่รักเหมือนเดิม ใช่
แล้ว อันนี้คือคำถามที่เด็กทุกคนต้องเจอไม่ใช่แค่ว่า
คือ
คือแบบขึ้นมัธยมมาต้องเจอคำถามนี้แล้วอะ ทุกคนเลยนะทุกๆคนเลย แล้วเป็นคำถามที่มาจากคนใกล้ตัวไม่ว่าญาติพ่อหรือแม่พอจะเดาได้ไหมว่าคำถามนี้คืออะไร
หรือข้างบ้าน
ให้ลีโอก่อนเลยลีโอพอจะเดาได้ไหมคำถามนี้
เรียนจบไปจะทำงานอะไร
ถูกต้องเรียนจบไปจะไปทำงานอะไรคะ
และคำถามนี้ก็คือไม่อยากจะพูดเลยนะ
ก็เป็นคำถามที่ไม่อยากจะตอบอ่ะจริง
จริงเด็กส่วนมากเด็กทุกคนจะไม่ค่อยชอบคำถามนี้อ่ะเพราะว่าบางครั้ง
อืม
มันถามเร็วไปอ่ะเรายังไม่ค้นพบตัวเองอะไรประมาณนี้เนาะแต่
ใช่ นะฮะแต่ว่า
ในไลฟ์สดนี้นะคะต้องตาจะถามเพื่อนๆ
ๆเราบอกไปแล้วน้องตายยังไม่บอก
เราบอก
บอกว่าอย่างซูยังบอกเลยว่าซูอยากเป็นอีหยังเหมีย
บอกแล้วบอกว่าอย่าเปิดครับ
มึงคนเดียวเหลือกูกับลีโอเหมีย
ฮะ
มึงเอาแล้วมึงก็เว่าตัวเนาะ เหลือต้องตากับลีโอนะคะเพราะฉะนั้น
อ๋อ ทำงานเหรอ
ให้ลีโอพูดก่อน
อีกแล้วเหรอ
ใช่
คือโยนมาทางนี้เลย ทางเรานะคะก็จะไปทำงานอะไร ก็คิดครั้งแรกอะก็จะเป็น อะไรล่ะ
โอเคสำหรับต้องตานะคะต้องตา จบไปแล้วตอนแรกคือจบปวส
อ่ะจบ
จะไปเรียนต่อปตรีก่อนแต่ระหว่างนี้อ่ะอยากทำงานในเมื่อเรามีวุฒิปวช
เออ เออ จะโอ๊ย
ปวช
ปวส
ปวช
จ ปวสแล้วแหมเอาแบบจบปวสแล้วแหมจังสิเฮ็ดงานจบปวส
แล้วแหม
พอได้วุฒิปวสปุ๊บอยากจะทำงานอ่ะ
อืม
ก็คือแบบ ถ้าเอาจริงๆสมมติว่าถ้าได้งานด้วยวุฒิปวสเนี่ยก็กะว่าจะเรียนต่อ ปริญญาตรี แต่จะแบบลงเสาร์อาทิตย์เอาอะไรประมาณนี้ถ้าเกิดว่าได้งานนะแต่ถ้าไม่ได้งานก็เรียนปกติ
อ๋อ เออ
ถ้าเกิดว่าได้งาน
แล้วก็
<laughs> ถ้าเกิด
ก็เรียนปกติแล้วก็ยังไงอะทำงานแบบรับจ็อบนอกอะไรแบบนี้ประมาณแบบ
อ๋ออ่าใช่ใช่
เออ ตัดคลิปไปแบบนี้
เออ รับอ่า
รับจ็อบอะง่ายๆ
รับจอบเออ
เออแป๊บนึงนะมีคนบอกอยากเป็นผู้บริหารประเทศ
ใครอยากเป็นผู้บริหารประเทศ
เดี๋ยว อันนี้เราช่วย
ไม่มี สวัสดีค่ะ เราไม่เกี่ยวข้องนะคะกับ
โบจะไม่ยุ่งแล้ว
จะไม่ยุ่งนะคะก็มาต่อกันที่ประเด็นเรา
อืม
ต้องตาบอกไปแล้วว่าต้องตาอยากจะเป็นอะไร
อ่ะโอเค
เราไม่ได้บอก
ก็คือแบบว่าหลังเรียนจบก็เหมือนแบบว่าจะมีแผนสักจะหยุด
โอ้โหมีแผน
ไปเที่ยว
เที่ยวก่อน
สักเดือนสองเดือนใช่ผ่อนคลายอืม
เที่ยวก่อน
เอาเงินอยู่ไหนไปเที่ยว
อันนี้คือจบอะไรหมายถึงเรียนจบอะไร
เรียนจบพวกปวสอ่ะ
ปวส
อ่าเรียนจบปวส
แล้วจะไปเที่ยวก่อน
อ่ามีแผนก็จะหยุด
ไม่เรียนต่อปตรีไม่ต่อปตรี
ไม่ ไม่
โอเค
เออฮะประมาณนั้น
เออก็ไปเที่ยวก่อนแล้วก็ยังไงต่อคะอาชีพในฝัน
ใช่ ก็จะเป็นแบบว่าเออ
เดินสายประกวด Miss Universe
อ่ะ
จริงเหรอจะเทิร์นไปสายนั้นเลยเหรอ
น่าจะดีนะ ไม่ก็ไม่ถึงหรอกคิดว่า ก็จะแบบว่าเออชอบงานพวกกราฟิกมากกว่านะที่ดูดูแต่ก่อนเป็นคนที่วาดรูปนะคะแต่ก่อนวาดรูป
จริงๆลีโอมี ใช่ลีโอมีหัวศิลป์เราเห็นแบบเราเห็นงานศิลปะลีโอเรายังอึ้งเลยอะแบบ
แต่ก่อนนี้คือวาดรูปชอบวาดรูป
โอ้ my god อืม
แล้วก็เลยมาแต่ก่อนต่อที่สมัครไว้ก็คือก่อนจะเข้าคอมพิวเตอร์ธุรกิจนี่ก็คือไปสมัครกราฟิกไว้ใช่
กราฟิก เออ
แล้วทำไมได้มานี่
แล้ว เออแล้วทำไมอยู่ดีๆมาเวนี้
มันได้ไงก็เลยตามเพื่อน <laughs> ตามเพื่อนมา
อ๋อตามเพื่อน
ใช่ก็เลยไม่ได้
ความจริงอ่ะเราก็ชอบเหมือนกันนะ
อืม
ชอบ
มัน กราฟิกสวย
ชอบแมว
อ่ะ
<laughs> เออ
รอฟังทำไมนะ
เรื่องแมว เรื่องแมว
แล้ว โบ โบอยากเป็นนางรำใช่ไหมแต่มันเป็นไม่ได้แล้วก็เลยจะไปเปิดคาเฟ่
ใช่ ใช่ ใช่
อืมแล้วมีอย่างอื่นไหมนอกจากคาเฟ่อะแบบคิดไหมว่าจะทำงานประจำอะไรแบบเนี้ย
ไม่ไม่คิดเลยไม่เคยคิดจะทำงานประจำเลย
ทำไมอ่ะ
ไม่ชอบ จริงๆอันนี้คือไม่ชอบจริงๆเลย
เออมันก็แล้วแต่ความชอบนะ
อ่า
อย่างต้องตายอย่างเงี้ยก็ไม่ชอบทำงานประจำเหมือนกันแต่ถ้ามันแบบ แต่ถ้ามันมีโอกาสเราก็อยากจะคว้าไว้ก่อน
ก็จะโอเคใช่
ส่วนเรื่อง ธุรกิจ
อย่างเราเปิดคาเฟ่เนี่ยหรือว่าเราไปทำงานเอาพูดถึงเปิดคาเฟ่เนี่ยเราใช้ศาสตร์ความรู้ของเราอะในศาสตร์คอมเนี่ยมา modify ธุรกิจของเราได้เราจะทำเว็บทำโฆษณาโปรโมทคาเฟ่เราหรือว่าเราจะทำแอปทำอะไรในตัวสินค้าอะไรเราได้ทุกอย่างเลยเราไม่ต้องไปจ้างเขาเลยคิด
อ๋อ ตกแต่ง ดีไซน์
ค่ะ
เคิร์ฟเราก็ตัดออกมาได้โปรโมทได้นี่แหละคือมัน adapt เข้ากับศาสตร์ของเราได้
ครับ
อย่างไอตัวชอบวาดการ์ตูนเนี่ยใช่ไหมเดี๋ยวนี้เนี่ยโลกของวัยรุ่นเขาวาดการ์ตูนยังไงลูกใน
ครับ
IG เนี่ยเขาโพสต์มาเยอะมากเลยการ์ตูนมีแต่สวยๆและได้รายได้ด้วยตรงจากนั้นอ่ะ
ครับผมใช่ ก็ ขายต่อ
อืม
วาดรูปขายก็ได้เออเป็นนายตัวเองในอนาคต
ถ่ายรูปขายใช่ อืมใช่
ใช
เออไม่ต้องไปแบบทำงานให้เขาอะไรแบบนี้
่
การเล่นสีเปลี่ยนรูปแบบไปเรื่อยๆก็
ก็
เยอะแยะมากมาย
ใช่
ใช
เนาะ
่
เออก็อย่างพูดถึงที่เราเรียนมาที่เราเรียนเนี่ยคอมพิวเตอร์ธุรกิจเนี่ยที่เราเข้ามาเรียนอ่ะคือจริงๆอ่ะมัน
อืม
adapt ใช้ได้ทุกอย่างในชีวิตประจำวันเลยถูกไหม่
มีทุกอย่างเลยใช
ไม่ว่าจะเป็น Word พิมพ์งานเออหรือไม่ก็แบบตอนนี้เราเรียนอะไรนะเรา
อืม
เว็บ
เรียน
เว็บใช่ใช่
เว็บเราเรียนสื่ออยู่นะคะก็สามารถสร้างเว็บให้กับตัวเองได้อย่างเช่นที่บ้านอย่างเงี้ยสมมติที่บ้านลีโอทำธุรกิจใช่ไหมเป็นธุรกิจที่ทำมานานแล้วเออเราก็สามารถเอาความรู้ตรงนี้ไปพัฒนาธุรกิจที่บ้านลีโอได้สมมุติว่าเปิด
สร้างใช่ อ่าฮะเออ อืม สร้าง
ยังไงอะ สมมุติว่าเปิดผักดองอย่างเงี้ยเออเปิดมาตั้งนานแล้วอะไรแบบนี้ก็สามารถเออสร้างเว็บไซต์ให้มันแบบน่าสนใจจะได้
อ่าขาย เผยแพร่ไป
เออเรียกลูกค้าใหม่ๆเข้ามาในตลาดก็ได้นะคะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง
ขยายใช่
สิ่งที่เราเรียนมานะคะเราสามารถปรับใช้ได้
สิ่งที่ ใช่ มีประโยชน์
แล้วก็อย่างวิดีโออย่างนี้นะคะตอนนี้พวกเราก็กำลังเรียนอยู่ทำอยู่นะคะก็เป็นแบบสร้างช่อง
เรียนใช่
YouTube นะคะเป็น creator
เทเตอร์
creator ก็คิดคอนเทนต์อะไรต่างๆนะคะก็ทุกคนตรงนี้เลยมีช่อง YouTube ของตัวเองนะคะ
ทุกคนครับผม
ใช่ช่อง YouTube ของต้องตาก็จะเป็นชื่อช่อง YouTube ต้องตาต้องใจนะคะเป็นแบบแนว cast เกม
อ๋อ
เออแล้วก็
ขายของเฉย
เป็น
<laughs>
<laughs> เอานิดนึงตัวน้อยไลฟ์สุดท้ายเราได้ที่เราจะได้เจอกันในภาคในเทอมนี้
เออ อืม
ก็ เป็นช่อง stream เกมใช่แล้วก็เร็วๆนี้จะมี vlog นะคะเดี๋ยวก็ฝากไปติดตามด้วยนะคะส่วนของ Leo ชื่อช่อง
Oliver Official นะคะเป็นการท่องเที่ยวเที่ยวเรื่อยเปื่อยนะคะตะเตะเตะไปเลย
เตะๆไปแล้วก็
<laughs> เตะเตะไปนะคะ
ในคลิปของลีโอนะคะมักจะพบหน้าต้องตาแล้วก็โบประปราย
ใช่ค่ะ
เป็นผู้ร่วมทีมนะคะ
ในคลิปนั้นนะคะ แล้วก็ของโบค่ะ
อุบลวัน Channel ค่ะ ค่ะก็เป็นพวก stream เกมแบบไปเที่ยวกับลีโออย่างนี้แหละ
คอนเทนต์ก็คอนเทนต์ฉัน ก็ประมาณนี้นะคะYouTube ของพวกเรา3 คนมันก็เป็นหนึ่งในสิ่งที่เราเรียนใช่ที่เราจะมาพัฒนา
ใช่ค่ะ ใช่ ก็นำมาใช้ในชีวิตได้
แล้วก็อยากจะ ถามความเห็นเพื่อนๆว่าเพื่อนๆรู้สึกยังไงที่ได้เข้ามาเรียนในสาขานี้ เริ่มจากลีโอก่อนเลย
อะไรนะ
เริ่มจากโบค่ะโบรู้สึกยังไงคะ
ทีแรกอะว่าจะมาเรียนบัญชีนะเพราะว่าโดนบังคับมา
อื ม
อืมเป็นสาวบัญชี
ใช่ ใช่แต่ว่าพอมาจะมาเข้าเนี่ยบัญชีมันเต็มก่อน
อืม
พ่อก็เลยให้มาเรียนนี่ก็ ง่ายๆก็คือโดนบังคับมาแหละแต่ว่าได้เรียนแล้วมันก็รู้สึกเออโอเคก็ อืมก็ดีอ่ะก็โอเค
ลีโอคิดไปก่อนนะเดี๋ยวต้องตาพูดก่อนนะต้องตาพูดเสร็จลีโอต้องคิดออกแล้วนะ
โอเค โอเคโอเค
ก็ ความรู้สึกที่ต้องตาได้มาเรียนที่นี่นะคะก็รู้สึกว่ามันเป็นทางของเราอะคือเราไม่ชอบพวกวิทย์พวกคณิตอะไรที่มันต้องคำนวณแต่
แต่ก็เจอแต่ก็เจอ
ก็เจอนะแต่ก็ไม่ได้ยากอย่างสาย
เจอ อ่าใช่
แต่ก็มันไม่ได้ยากอย่างสายสามัญนะคะแล้วมันแบบเป็นคณิตเป็นวิทย์ของเราของ
ก็คิด
ที่มันต้องใช้กับคอม
คอมพิวเตอร์
เออ
ใช่มันไม่ใช่
มันก็อาจจะแบบต้อง ใช้คอมพิวเตอร์ง่ายกว่ากัน
เออคิดไปคิดไปคิดไปก่อน <laughs> ให้เรียวคิดไปก่อนเดี๋ยวต้องตามพูดก่อนนะคะถึงไหนแล้วนะเมื่อกี้
วิทย์คณิต
วิดี
ถึงวิทย์คณิตเออวิทย์คณิตมันก็ยังได้เรียนแต่มันเป็นวิทย์คณิตที่ต้องใช้กับคอมพิวเตอร์
<laughs> อืมใช่
ซึ่งแบบต้องตาชอบมากมัน ถึงมันจะแบบถึงมันจะงานเยอะมันเป็นงานที่ทำกับเวลาเราไม่สามารถเร่งเพื่อจะข้ามให้เวลามันเร็วขึ้นได้เพราะว่ามันเป็นงานที่ต้องใช้เวลาในการทำแต่
ใช่
มันเรารู้สึกดีแล้วเรารู้สึก happy กับการที่เราต้องทำมันนะคะแต่ว่าบางครั้งก็มีเถียงกับตัวเองนะว่าหรือว่าเราไม่ชอบแบบนี้วะก็เลยมันจะมีวันหนึ่งที่แบบทางมออุบลเขาจัดค่ายใช่ไหมเราก็เลยไปลงเป็นค่ายเกษตรศาสตร์
เออ อ๋อ ลองไปดูลองไปหา
ใช่ลองไปดูอ่ะเราเพราะว่าเราอาจจะยังไม่ค้นพบตัวเองไงถ้าเราลองไปดูเราอาจจะแบบรู้สึกว่าเราชอบแบบนั้นก็ได้แต่พอไปแล้วถามว่าดีไหมคือดีดีมากแต่มันก็ยังไม่ใช่ทางของเราสรุปเลยก็คือ
เออ อืม เป็นไง เออ อืม
ชอบแบบนี้ชอบทางนี้
ก็ ใช่ชอบแบบนี้เลือกทางนี้ก็คือถูกแล้วนะคะ
ใช่
แล้วลี่โอล่ะความรู้สึกที่ได้มาเรียน
ความรู้สึกที่ได้มาเรียนก็คิดว่าจะหนีจากสามัญก็มาเรียนที่นี่เหมือนกันนะ
เหตุผลเบสิก
เหตุผลที่
ใช่
ส่วนมากก็เหตุผลนี้นะแต่สุดท้ายก็
อืม ก็เจอแต่ว่ามันก็จะแบบ มันก็ดีกว่ากันอ่ะอะใช่มันก็ได้ใช้อุปกรณ์ต่างๆเช่นคอมพิวเตอร์ก็เรียนกับคอมพิวเตอร์ใช่ไหมล่ะ
อืม แล้วสิ่งที่เรียนเนี่ย เราแล้วสิ่งที่เรียนเนี่ยถามนะเป็นคำถามแล้วสิ่งที่เรียนเนี่ยปรับใช้กับชีวิตประจำวันแบบไหนบ้างเอาโบก่อน
แบบใช้
ปรับใช้เหรอจริงๆบอกไม่ถูกอ่ะ
อืม ใช้ได้ไหมเอาไปใช้ได้ไหม
ก็ได้ก็ได้ ก็ใช้ได้แบบเวลาแบบลงคลิปเหมือนลง
อืม
YouTube ที่ว่าส่งงานอย่างเงี้ยบางทีก็ไปทำเป็นช่องเป็นคลิปของตัวเองบ้างอย่างเงี้ยก็ไป
อ่า
สานต่อได้
ใช่
อ่า
อืม
ทำได้
ส่วนอย่างต้องตายอย่างนี้ใช่ไหมคือ เนื่องด้วยเรามีอะไรอะเรามีโอกาสด้วยแหละที่จะได้ทำงานให้คนอื่นก็อย่าง Photoshop อย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็เราก็เคยโดนจ้างให้ อะไรวะ ทำป้าย
อ๋อป้ายไวนิลป้ายไวนิลอ่าใช่
ทำป้ายไวนิลเออแล้วก็เคยแล้วก็จะมีจ้างตัดคลิปบ้างเป็น
อืม
ปะปายนะคะอันนี้ก็สามารถปรับใช้ในชีวิตประจำวันแล้วก็เอาความรู้ที่เราเพิ่งได้เรียนมาเนี่ยเอามาหารายได้
อืม เออใช
ณ
่
จุดๆนั้นได้ด้วยเออใช้ในชีวิตประจำได้ไม่พอหารายได้ให้เราอีกเออแล้วลีโอล่ะ
เออ
ปรับใช้ยังไง
แบบใช่เหรอ
อืม
ก็คือตอนที่เรียนเทอมไหนนะที่เราเรียนศิลป์เหรอ
เทอมหนึ่งปีหนึ่งปีหนึ่งเข้ามาก็ได้เรียน
เออเทอมหนึ่งปีหนึ่งใช่ ปีนั้นก็ชอบวาดรูปเหมือนกันก็ได้ใช้ประโยชน์นะคะก็คือมีอาจารย์
ก็ได้ความรู้
อ่าใช่มีอาจารย์มา
จากโทนสีเนาะตอนนั้นเราเรียนเรื่องโทน
อ่า
ไล่
โทนสีไล่สีก็ได้วาดรูปให้อาจารย์คนหนึ่งเหมือนกันใช่
สีเออ อืม
อาจารย์แกมาจ้าง
เออ
ก็ได้ทำได้ประโยชน์
ก็ได้รายได้เข้าตัวเองทุกคน
เออ
รายได้
ก็ได้รายได้ไป
เลย
ใช่
ดี
อืม
ใช่ อันนี้ก็คือ
เป็น
ที่เราเรียนก็คือแผน
ครับเอย
กคอม <laughs> พิวเตอร์ธุรกิจโอ้ยเอ้ยอะไรเรียนมา3
เออ
ปี
แต่จริงๆแผนกเราเปลี่ยนชื่อแล้วนะ
ก็ ใช่เปลี่ยนชื่อเป็นแผนก
เทคโนโลยี
เทคโนโลยีธุรกิจดิจิทัลเออตอนนี้มันก็เลยไปกลายเป็นสาขาคอมพิวเตอร์ธุรกิจของเรา
ดิจิทัลนะครับ สาขาใช่
อืม ก็ อยากจะฝาก น้องๆเผื่อมีน้องๆที่ดูอยู่น้องๆที่กำลังตัดสินใจที่จะเข้ามาเรียนใน
น้องเพื่อนๆทุกคนใช่
สายอาชีพนี้นะคะกำลังตัดสินใจอยู่ว่าจะ
นี้ เรียนดีไหม
เข้าสาขาอะไรดีก็ฝากสาขา
อ่า ก็
คอมพิวเตอร์ไว้ในอ้อมจิตอ้อมใจด้วยว่ามัน
ฝากไว้ให้คิดนะคะ
เออมัน ก็ไม่ได้บังคับไม่ใช่ดิไม่ได้อันนี้เขาเรียกว่าอะไรวะเออช่างมัน
ดี
<laughs> คิดไม่ออกแต่ก็
แต่จริงๆสายเนี้ยนะมันไม่ได้ยากเหมือนที่ทุกคนคิดนะแค่ต้องเข้าใจ
อ่าใช่
เข้าใจแล้ว
ใช่ถ้าเข้าใจก็เรียนได้ง่ายๆอ่ะ
ก็มีความอดทนแล้วก็ขยันหนึ่งเลยคือต้องขยัน
ใช่
ถึงงานมันจะ
อย่าขี้เกียจเหมือนพวกพี่สามคนนะคะ
เอาจริงๆคืองานมันไม่ได้เยอะมันไม่ได้งานมันไม่ได้เยอะแต่พวกพี่ดองพวกพี่ขี้เกียจ
<laughs> งานไม่ได้ยากเอองานไม่ได้ยากไม่ได้เยอะนะคะ <laughs> เออ ก็แบบว่าเออค่อยๆทำไปเรื่อย
คือ ก็นั่นแหละเพราะว่า3 ปีแล้วไงเราก็เลยรู้ limit ตัวเองว่าเออถ้าเราทำในช่วงเวลานี้จะทันไหมเออพวกพี่ก็เลยแบบ ดองมันมาเรื่อยๆ
แต่มันอีกหนึ่งสัปดาห์มันจะสอบแล้วนะ
<laughs> ก็ ประมาณนี้ที่พวกเรา3
ๆครับผม
คน ได้พูดไปนะคะเกี่ยวกับเรียนจบไปทำอะไรดี
ได้ก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆคิดนะคะว่าจะเรียนอะไรต่อไป
ก็ ใช่ ก็เอาที่เราพูดอ่ะ อันไหนที่มันดีนะคะก็
<laughs> ก็เอาไปคิดนะคะ
เอาไปเป็นเยี่ยงเป็นอย่างได้แต่อันไหนที่มันไม่ดีก็ตัดทิ้ง
อะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็ลบไปนะคะ
ก็ประมาณนี้ที่เรา 3 คนพูดไปก็ฝากติดตามช่อง
<laughs> ครับ
YouTube ของพวกเราด้วยนะคะ3 คนต้องตาต้องใจ
Oliver Official ครับ
อุบลมา Channel ค่ะ
ค่ะหลังจากนี้นะคะก็เจอพวกเราได้ที่ช่อง YouTube เนาะสำหรับวันนี้พวกเรา3
ใช่
คนก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบา
ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ย